เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER เหมือนเดิม แล้วเราก็อยู่กับเกม bleach brave soul อีกเช่นเคย วันนี้ก็เอาซาซากิเบะ โจชิโร่ ทาดาโอกิ โอกิหรือโอกะวะ มารีวิวกันหน่อยนะ เป็นตัวละครสีเขียว ตัวครบรอบ 8 ปีชุดที่ 2 ครับ มาในรูปแบบพันปี มาพร้อมกับปู่ส้ม แล้วก็ป้าอุโนนะฟ้านะฮะ ตัวนี้มีดียังไง เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกัน หลายๆคนอยากได้นะ ยมทูตสังหารกวินซี่ครับ สาย SP AP สูง 872 เลย แล้วก็ critical สูง 386 ซึ่งค่อนข้างสูงมากๆ พอสมควร แล้วก็ลิงก์ดีแบบจัดๆเลย การโจมตีติดช็อตครับ เพราะว่าบังไคเขาเป็นช็อตนะ เป็นสายฟ้านั่นเอง ลิงก์ drop หยาดน้ำสีฟ้า 30% ลิงก์ดีจัดครับ ทุกการโจมตีเป็นการโจมตีใกล้แล้วก็ติดช็อตทั้งหมดนะ passive หลบฉุกเฉินบวก2พุ่งได้ดีฮะ พุ่งได้ดีมากๆครับ ทะลุกาดบวกมุดดิน โจมตีทะลุกาดแล้วก็โจมตีมุดดินไปในตัวนะ เพิ่มขอบเขตถ้าโจมตีแรง 20% ability นะฮะ ก็เพิ่มความเสียหายไม่ตาย 60% ลด cooltime ถ้าโจมตีแรง 12% จำนวน drop น้ำหอมเล็กสีฟ้าบวก 5 นะฮะ เพิ่มจำนวน drop หยาดน้ำสีฟ้า 30% ครับ drop น้ำหอมแล้วก็หยาดน้ำด้วย และที่สำคัญครับ drop หยาดน้ำแน่ๆครับ 10 ขวด เอาไปเลย 10 ขวด คือ drop หยาดน้ำกระฉูดกระจายเลยฮะสำหรับตัวนี้ drop อภิมหา drop เลย ไม่รู้จะ drop ไปไหนนะ แล้วก็ไม่ได้มาเล่นๆนะตัวนี้นะ มาแบบรุนแรงนะฮะฮิตแรงบวก 2 เลย ซึ่งเยอะมากครับ เวลาติดสถานะผิดปกติบวก 5 วินาทีศัตรูสีฟ้าติดสถานะได้ง่ายยิ่งขึ้นฮะ แล้วก็มีทีมปาร์ตี้ไม้ตายแรงขึ้น 30% ยังจะแรงเข้าไปอีกนะ ไม้ตายแรงเกือบ100นะฮะ ตัวนี้แรงอยู่ ทีมปาร์ตี้สีเขียวครับ เมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกติจะแรงขึ้น 40% ทันที 40% ทันทีครับ แล้วก็เพิ่มความเสียหายเมื่อศัตรูติดสถานะเหน็บชาหรือว่าช็อตอีก 40% ก็คือยืนพื้นนี่ก็คือฮิตแรงบวก 2 แล้วก็อีก 40 นะ 240% ละ ยังจะบวกความเสียหายอีก 40% อีก อันนี้ถือว่าแจ๋วเลย ก็เดี๋ยวไปดูการเล่นไปดูอะไรกันสักหน่อยนะ ผมก็ได้มา 2 ตัวครับ ได้มาทุกตัวเลยอย่างละ 2 ตัวนะ ก็เบิกเนตรเป็น SP กับ Critical ตัวนี้ถ้าใส่ลิงก์ drop เข้าไปอีกนี่ผมว่า drop กระฉูดกระจายมากนะ โอเค ก็ใส่ลิงก์ประเภทลด cool time ครับ ลด cool time ถ้าโจมตีแรงหรือว่าความเสียหายถ้าโจมตีแรงก็ได้ครับ ถ้าไปเล่นในด่าน drop ใส่ลิงก์ drop ไปอีกเขาก็ยังยืนไหวนะเพราะเขาแข็งแกร่งพอสมควรเลย ใส่ลิงก์ drop หยาดน้ำไปเขายังยืนไหวนะเขาเก่งนะฮะ แต่ว่าผมมีข้อเสียนะผมลองปล่อย auto ดูแล้วในด่าน8ปีนี่แหละปรากฏว่าตาย <laughs> บางครั้งเราก็ต้องคอยมองหรือว่าคอยขยับมันหน่อยนะเขาดูจากการเล่นเลยคือไม่ใช่สาย auto ฮะ ก็ใส่ของประเภทเพิ่มความแรงพวกยมทูตนะไอ้ตีมุดดินนี่ไม่ต้องไปใส่นะฮะแต่ผมไม่ค่อยมีของนะสำหรับ ID นี้นะก็เลยมันมีคุณสมบัติที่2เป็นมุดดินก็เลยใส่ไปชั่วคราวผมเจอของละไอยาเม็ดนี่ก็ไม่ใช่ของ SP เหมือนกันนะ โอเคแล้วเดี๋ยวจะไปเล่นให้ดูนะฮะว่ามันจะ เล่นเป็นยังไงบ้างสำหรับไอ้เจ้าตัวนี้นะ ก็เดี๋ยวไปเล่น ด่านไหนดี ด่านนี้ดีกว่า ด่านแต้ม นะ ด่านที่3ไป4ดีกว่า3ไปหลายรอบแล้ว นี่ผมยังเล่นไม่จบอีกนะด่านแต้มนะ แล้วเพิ่งจะได้คะแนนแค่ล้านกว่าๆนะฮะ ถ้าเล่น5ล้านก็คือมันแจกของหลายอย่างนะเล่นไปถึง5ล้านเลยก็ได้เพราะว่ามันแจกของคุ้ม โอเค ปึ๊บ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 การพุ่งก็ พุ่งดูดีนะฮะ ไม่ถึงกับแย่ปั๊บปั๊บปั๊บ การฟันปกติติดสายฟ้าเล็กน้อยด้วยนะฮะ ถ้าโจมตีทั้งหมดเป็นท่าโจมตีใกล้ฮะและติดสายฟ้าท่า1ปล่อยพลังไปตรงๆไกลๆท่า2ดูดเล็กน้อยเป็นลักษณะกลมๆด้านหน้าครับ ท่า1ปล่อยพลังตรงๆไกลๆนะฮะ ท่า3แบบทั่วแมปก็เป็นท่า3แบบพื้นฐานทั่วไปที่เห็นแทบทุกตัว ปึ๊บ ท่า2ไม่ท่า2ไม่ออกดูดดิออกรวบแบบนิดเดียวเอง ไม้ตายครับ บังไคครั้งแรกโจมตีใส่ปู่เพราะว่ามีการทดสอบบังไคเกิดขึ้นนะฮะ แล้วปู่ก็โดนกลางหน้าผากเลือดออกเลย เป็นรอยแผลเป็นจนถึงทุกวันนี้ครับจะสังเกตเห็นจากปู่ร่างแก่นะจะมีรอยแผลเป็นอยู่ที่หน้าผากนะฮะ คือเนื้อเรื่อง ต่างๆแกปูมาดีนะสำหรับซาซากิเบะเนี่ย ปูมาแบบใช้บังไคได้ก่อนเคียวราคุ เป็นถึงรองหัวหน้าใหญ่นะฮะ แต่ว่า ภาคแรกโดนอิจิโกะตบง่ายๆเลยฮะแล้วก็ภาครันคาก็โดนฆ่าซะแล้ว ภาคดาบฟันวิญญาณก็ไม่เก่งเอาซะเลย ทำไมพี่แก บท บทเนื้อเรื่องพี่แกไม่ค่อยดีเลยแต่ว่าการปูมาค่อนข้างดี ปูทำทรงแบบเก่งมากแต่ว่า ดันไม่เก่งอะไรก็ไม่รู้งงไปหมด แทนที่จะได้เห็นเขาใช้บังไคนะเลยปรากฏว่าไม่ได้เห็นโอ้โหเครียดเลยนะ หมายถึงตอนแก่นะปรากฏว่าเขาก็เลยไม่ได้ใช้ ก็แบบโอ้อะไรวะเนี่ย ตายแล้วเหรอเงี้ย โอเค ก็การโจมตีหรือว่าถ้าโจมตีก็จะมีประมาณนี้แหละฮะถ้า1ปล่อยไปไกลๆด้านหน้าถ้า2แบบดูดนิดนึงลักษณะกลมๆด้านหน้าถ้า3ก็เป็นแบบ ทั่วแมป นะฮะตอนนี้ก็กำลังมีโบนัสเกี่ยวกับ quest 8 ปีอยู่ก็ไปเล่นกันนะสนุกดีแล้วก็ได้ของรางวัลเยอะพอสมควร ผมได้มา2ตัวผมก็จะเบิกเนตเป็น SP กับ Critical นะฮะ มีของมีอะไรแล้วก็เบิก SP ไปให้สุดๆเลยก็ได้แต่นี้ผมไม่มีนะ เพราะว่าผมฟาร์มหมดแล้ว โอเคก็จะประมาณนี้นะ ยังไงก็คงต้องฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะ สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ